อยากเห็นแลมโบหลวงพี่เหมือนกันน่ะ
เออบ้านมายาลาบเก่า
ว่าจะแรงหรือเปล่าแลมโบหลวงพี่อ่ะ
เอ้ย service บ้านกลับไปเซ็ตบ้านเลย ชิวชิวตำรวจน้อย
ไม่ได้พูดตรงๆเลยนะถ้าพูดตรงๆเลยนะ แบบพูดตรงๆเลยนะเว้ย ต่อให้ tier <coughs> tier อาวุธเท่ากันก็สู้ยากนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า
service บ้านเตรียมหน่อยนะจะเอาไปเปลี่ยนเป็นห่อ
ฝีมือเราวัดได้ก็จริงเว้ยวัดได้แต่ผมไม่รู้ว่าวัดได้กี่คนต้องมารอดูทีมเวิร์กเว้ยเพราะว่าตอนนี้หน้าใหม่เราเยอะ หน้าใหม่เราเยอะด้วยทีมเวิร์กสำคัญนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าผมเล่นไม่ทีมถ้าไม่ fight ผมว่าผมสู้ได้วะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ถ้าแบบว่า ไม่แบบนัด fight อ่ะผมว่าไหววะ
เชื่อมั่นใน JAK อยู่แล้ว แต่ขอรับแต้ม ASAP หวานหวานก่อนละกัน
เราไม่ค่อยชุบผมจะบอกอย่างนี้ครับที่เราไม่ชุบเราชุบ ผมกล้าพูดเลยว่าเราชุบแต่เราโดนปิดไวไง นึกภาพออกไหมเราชุบแต่เราโดนปิดไวครับทำไมเราจะไม่ชุบ เพราะว่าผมยกตัวอย่างอย่างนี้เราเล่นไม้ เรามีอาวุธ tier น้อย เรามีอาวุธ tier แค่ฉลามอ่ะเราจะไม่มาควักออกมาเล่นกับไม้แน่นอนหรือว่ากับ สนับแน่นอนถ้าไม่ใช่ dagger
บ้าน
นึกภาพไหมครับเราจะถือแต่อาวุธที่เราจะเคาะหัวมันทีเดียวตายอย่างเช่นถ้าผมเล่น
เต็มรีบมา
dagger อ่ะผมก็จะถือ dagger ตลอดเวลาผมก็วิ่งไปสามารถปิดตัวชุบได้ตลอดเวลานึกภาพออกไหม อย่างผมมีสนับมีมาเชมี ฉลามอย่างเงี้ยผมก็ไม่ควักฉลามออกมาเล่นเพราะว่า ต่อให้กูจิ้มพวกมึงกูรอปิดตัวชุบก็จริงอะแต่ว่ากูจิ้มพวกมึงมันไม่มี damage อยู่แล้วอะ เข้าใจปะ ซึ่งไอ้พวกนี้มันก็เลยกล้าที่จะถือ dagger เล่นกันเพราะว่า มัน damage มันแรงไง ประมาณนั้นประมาณนั้น ประมาณนั้น ซึ่งเราปิดตัวชุบเขายากอยู่แล้วครับ เราจะได้ที่ผมทำอย่างเงี้ยผมรู้อยู่แล้วว่าผมจะสู้ไม่ได้หรอกแต่ว่ามันเพิ่มไฟไง เอาเฮ้ยมึงชุบ1-1กูเลยเหรอเอาดีสัตว์ นี่ตายฟรีนะอุ้ยสนับว่ะเฮียสนับบอก5เอาเด วัดนับน้อย อุ้ยเฮีย อุ้ย วัดนับน้อย เฮ้ยเฮียเฮ้ยโดนทุบ เฮ้ยเฮียกูแตก
ไอ้แกไอ้แกไอ้แก
สัตว์เอ้ย
<laughs> ผมหอยเอ้ยผมแพ้คนแก่
เฮีย
อ่อยแก่ดิ
ไงวะ
อ้าว หนูโดนเขา
มึงแพ้ได้ไงเนี่ย
ต่อย
เฮีย
ห่อไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูหาให้ อะไรเว้ย
สัตว์แดง 3 อันน่ะไอ้เฮียเอ้ยแดง3อันน่ะ
อ้าวแล้วคุณ หนูไม่เห็นพี่
เฮีย โอ้โหสัตว์ เราจะใช้เวลานานขนาดไหนวะว่าเราจะขึ้น tier ระดับสูงได้ขนาดนี้วะ2 ปีอ่ะเราเล่นมา2 ปีอ่ะ พี่พันธ์เหรอพี่มีดเหรอนะโอ้พี่มีดแกขับรถไม่เป็นแล้วไอ้เหี้ย ขับรถไม่เป็นแล้วพี่มิตรอ่ะ เสียงแม่งหนวกหูจริงว่ะคันเนี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยฮอไปบ้านเราฮอไปบ้านเราฮัลโหลฮอแดงไปบ้านเราแล้ว รีบไปไหนวะ
สัตว์นอนยาวแล้วไอ้เหี้ยดูทรงแล้ว ดูทรงพระรัตนตรัย น่าจะโดนอุ้มอยู่นานพอสมควรเลยอะ
ตำรวจเยอะไหมตำรวจเยอะไหม อันเดียวเพื่อนมันนะเพื่อนมันมีปืนบวกห้าไหม โอเคโอเคโอเคกูตามให้ ไอฟินโดนใครไล่อ่ะ S30อ่ะ มี่เป็นไงบ้าง กูดูอยู่กูดูอยู่
ผมว่าผมไม่เอ๋อหรอกเอาจริงๆอ่ะ
ในกลุ่มใหญ่มึงฟังไอ้นี่หน่อยเว้ยคนที่ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอะ ฮัลโหล
ตำรวจน่าจะประมาณ15คน ไปสอง ตำรวจกับเสื้อไปถึงร้านยังไม่ถึงแล้วครับ ไม่ได้ซื้อเยอะ300,000ประมาณนี้ครับ เขาชอบตั้งราคาหลอก ย้ายค่ายไหมไม่รู้เหมือนกันครับแต่ต้องดูก่อน อันนี้แบบผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะยังไงเว้ยอาจจะแบบ พูดไว้เลยนะครับผมอาจจะแบบ สมมติ น่าจะ ไม่อยากพูดเหมือนกันนะ คิดว่า ใช่ครับผมคิดว่าผมจะเลิก stream ครับ จริงๆ
กูตำรวจเจอกูอ่ะคลองโกยะ
ผมคิดว่าผมอาจจะไปอยู่ต่างประเทศครับ
ไม่มาคันเดียวเองพี่คันเดียว
ที่คิดไว้นะจะไปอยู่ต่างประเทศจะแบบว่า เปิดร้านอาหารทงอาหารไทยหรือว่าทำอะไรก็ได้ครับที่มันแบบว่า ไม่ได้อะไรมากอ่ะ โหยสัตว์แม่นชิบหายโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แตกสองยางกูแตกสองยางกูแตกสองยางบินบินยิงให้หน่อยบิน อ่า อยู่บ้านกำลังกลับบ้าน
โอ้โห เฮียมึงแตกสองจริงไหมเนี่ยไอ้เฮีย โคตรแรง
กรุ๊ปใหญ่อยู่พาวใช่ปะกรุ๊ปใหญ่อยู่พาวใช่ไหม
โอ้ยเฮียวิ่งพุ่งมาสามยางอีก
ไม่กูเหลือยางเดียวนะกูเหลือยางเดียวนะ
เข้าบ้านไม่ได้ด้วยตำรวจตีบ้านอยู่
กลับนี่บอกทุกคนกลับมาบ้าน บอกทุกคนกลับมาบ้าน
ตำรวจตีบ้านอยู่ เปิดอาคิว่ะ
ออกด้วยตำรวจออกด้วยเกะกะ
<laughs>
พูดดีๆไม่เป็นครับ
เหี้ย
ไม่เป็นครับ มีควยอะไรไหม
อารมณ์ร้อนจังอะ นั่นแหละประมาณนั้นนะประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นที่คิดไว้นะ ผมคิดไว้แบบว่า แบบไม่แบบ ผมไม่ได้กลัวการเริ่มต้นใหม่อ่ะนึกภาพไหมเราไปเริ่มต้นใหม่แต่ว่าเราเริ่มต้นใหม่อีกแบบหนึ่งไว้เข้าใจปะตอนที่ผมจะมา stream หรือว่าอะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เล่นมาเซตบ้านเล่นมาเซตบ้านทุกคน เราเล่นบ้าน
เราก็แบบว่าเราอยู่มานานแล้วเว้ยผมว่า
มาบ้านทุกคนเลยมาบ้านทุกคนเลย
ผมอยู่กับวงการนี้มานานแล้วไงมันก็แบบ รู้สึกเหนื่อยๆแหละรู้สึกเหนื่อยๆแหละ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ ก็เลยแบบว่าอาจจะไปอยู่ต่างประเทศแบบ อะไรประมาณเนี้ย
ไม่กูดึงให้เลยกูดึงให้
การเป็นสตรีมเมอร์มันก็ ไอ้นี่อะนะ มันไม่ค่อยมีเวลาเลยอะถ้าพูดจริงๆนะอาจจะกลับไปทำ YouTube อะไรประมาณนี้แหละ อาจจะไม่ได้แบบหายไปไหนหรอกอาจจะทำ YouTube บ้างอะไรประมาณเนี้ยกลับไปทำเหมือนเดิมเอาสนุกพออะไรประมาณเนี้ย นู่นนี่นั่น อาจจะได้ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ แต่ว่าไม่ได้ stream อะไรประมาณนี้ไปทำ YouTube หรือว่าอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวรอดูอนาคตก่อนครับว่า จะแบบไหนกันแน่ ผมมาเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่อยากย้ายไปไหนจากตรงนี้เลยด้วยซ้ำนะเว้ย แต่ก็ต้องรอดูครับว่ายังไงผมก็ยังเหลืออยู่ แต่ก็ไม่ได้นานมากอะไรขนาดนั้นก็มีเวลาที่จะตั้งตัวอยู่ มีเดี๋ยวก็มีคนมาดูแหละลูกใหม่มันมีเสมอไว้ทุกคนไม่ต้องซีเรียสหรอกครับมันก็มีคนมา live stream ต่ออยู่แล้วเป็นใครก็ รอดูมันมีคลื่นลูกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ ถามว่าอยาก stream ไหมผมก็อยาก stream แหละ แต่ให้พูดตรงๆเลยนะแบบไม่อ้อม
แก๊งกระดาษกลางใส่ยางหนึ่งพี่ไอ้
ผมรู้สึกว่าการเล่นเกมของผมอ่ะมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วไง
ใส่ยางหนึ่งกระดาษกลาง สองยางละ
เข้าใจไหมครับ มันไม่ได้แบบ มีความสนุกเหมือนแต่ก่อนมันมีอยู่แหละ แต่ว่ามันไม่ได้แบบ เหมือนเมื่อก่อนที่แบบเฮ้ย สนุกอะ เพราะว่าเราเล่นเกมมาตลอดไงเข้าใจไหมครับ เราเล่นเกมมาตลอดอะ เราเล่นเกมมาตลอด
สี่ยางแล้วสี่ยางแล้ว สี่ยางแล้ว
อันนี้นะ
ไม่อันนี้เอซจริงๆพูดดีๆก็ได้นะครับจอดหน้าบ้านเราหัวร้อนเลยขนาด
ไอหมอก็ได้เอ้ยเขา
ไม่ผมแค่บอกว่าเกะกะ
แต่ว่าน้ำเสียงเรามันไม่โอเคเลยนะ
ถูกไหม ก็น้ำเสียงผมเป็นอย่างนี้ไม่พอใจเลยไหมล่ะ
ไม่แล้วคำว่าเกะกะมันคือพูดดีเหรอครับ
เออเกะกะมันพูดดีอะ
อ่อนว่ะอ่อนว่ะไอ้เหี้ยอ่อนว่ะอ่อนว่ะไปแล้วจื้ออ่อนจุง
ผมเพิ่งรู้นะว่า
<laughs> เพิ่มไฟให้มันหัวร้อนต่อ <laughs> มันกำลังหัวร้อนอยู่ เหี้ยไปแล้วจู้โอ้ยอย่าเพิ่งมาเลยเหี้ยโอ้รถกูหาย